วัชพืชถือเป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่ส่งผลต่อผลผลิตในนาข้าวค่ะวันนี้เรามีเทคนิคการทำนาแบบตัดใบมาแนะนำค่ะวิธีการนี้นะคะจะช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนการใช้สารเคมีในการกำจัดวัชพืชค่ะ
เทคนิคการเฮ็ดนาแบบตัดใบแม่นบ่ครับ
จ้ะ
เพราะว่าเข้าหว่านข้าวแล้วมันหญ้าวัชพืชมันหลายเฮาต้องตัดออกเพื่อว่า
ค่ะ
ให้เขานี่ขึ้นก้อนหญ้าบาดนี้
ค่ะ
บ่ให้วัชพืชขึ้นก่อน อันเพื่อว่าสิกำจัดวัชพืชให้มันน้อยลงนะ
ค่ะ
บาดนี้ก็การตัดเขานี่ก็ เพื่อว่าสิเพิ่มรายได้เพิ่มความผลิตผลผลิตของมันนี่นะให้มันได้หลายขึ้นกว่าเก่าเพราะว่าเขาวัดคันมันหญ้าหลายวัชพืชมันหลายครับ
ผลผลิตของมัน ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าการตัดเขานี่ก็มันมีช่วงเวลาอยู่ครับตัด ต้องตัดในช่วงเขายังไม่ได้ตั้งท้องครับ เพื่อว่าสิเพิ่มผลผลิตของมันเพื่อว่ากำจัดหญ้าบ่ให้หญ้าเกิดท่านเขา
การตัดใบข้าวจะต้องตัดให้สูงจากระดับน้ำในแปลงนาหรือสูงจากพื้นดินขึ้นมาประมาณ 30-35 เซนติเมตรค่ะถ้าต่ำกว่านี้จะทำให้ต้นข้าวออกรวงน้อยส่วนใบข้าวที่ตัดออกแล้วเกษตรกรจะปล่อยทิ้งไว้ในแปลงนาให้ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยบำรุงดินประมาณ 2-3 วันหลังจากที่ตัดใบข้าวแล้วต้นข้าวจะเริ่มแตกยอดออกมาใหม่และเจริญเติบโตเร็วปกคลุมวัชพืชอย่างที่เห็นอยู่นี้ค่ะ พอหลังจากตัดแล้วมันต้องมีการบำรุงดูแลจังไหนต่อเนื่องแน่
ครับ ตัดแล้วก็ต้องมีการใส่ปุ๋ยดูแลบำรุงนี่แหละน้ำก็มีให้มีน้ำมีหยังนี่แหละครับ
ค่ะ
บำรุงให้หน้าตะกามันก็มีเท่านั้น
ค่ะ
ครับอัตราการใส่ปุ๋ยนี่คันไร่หนึ่งนี่สิครับ ไร่หนึ่งก็ใส่ประมาณจัก10หรือ15กิโลนี่
ค่ะ
อัตราต่อไร่
การทำนาแบบตัดใบนะคะจะช่วยเพิ่มผลผลิตในนาข้าวได้มากถึง 30% ค่ะอีกทั้งยังช่วยลดต้นทุนในเรื่องของการใช้สารเคมีได้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ